เร็วๆแต่แต่แต่ลงอ่ะแต่แต่ลงแต่ลงแต่ลง
ขึ้นไปแล้วขึ้นไป ลงแล้วลงแล้ว
ได้ได้ได้
นี่นี่นี่
โอ้ยยังไง
ได้ละ
โอ้โห
โอ้โหดูครับ นี่ครับเดี๋ยวแลนของจริง โอ้โหดูดูครับ
อะไรเยอะแลนแตกแลน
นี่ครับ โอ้โห
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบพระคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบพระคุณครับ